ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบว่า แล้ว ความฉลาดของการเขียนโปรแกรมสมัยก่อนที่เราเขียนที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์จะเรียกว่าเป็น traditional programming traditional ว่าแบบดั้งเดิมที่เราเขียนกันอยู่แล้วคำถามเขียนโปรแกรมที่ผ่านมาที่เราเรียน programming 1 programming 2 advanced programming data structure and algorithm พอไหมกับการสร้าง AI ไม่พอ ความหมายของอาจารย์ที่ยกรูปนี้มานะครับ ความหมายโดยปกติที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์โดยทั่วไปอะครับ เราจะ input คือข้อมูล โอเคปะ input คือข้อมูล และโปรแกรมที่เราเขียนขึ้น เพื่อจะให้ได้ output ก็คือซอฟต์แวร์ที่เราต้องการ get ไหมครับ แต่ถ้าอาจารย์มองในเชิงของ Machine Learning เราไม่ได้ให้ข้อมูลกับเขียนโปรแกรมเพื่อจะได้ output แต่สิ่งของ Machine Learning ดูรูปนี้ก่อน รูปของ traditional programming การเขียนโปรแกรมทั่วไปคือ เราอยากได้ output เนี่ย เราเลยเขียนคำสั่งกับข้อมูลเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ในความหมายของ Machine Learning คืออะไรครับ เราจะใส่ข้อมูลกับใส่สิ่งที่เราต้องการเข้าไป และให้สมองหุ่นยนต์น่ะที่เป็น Machine Learning อ่ะ มันเขียนโปรแกรมให้เราหรือว่ามัน predict ให้เราว่าทำไงให้ได้ output นี้เกิดขึ้น จริงหรือไม่จริงอะไรพวกนี้คือการสร้างสมองให้เกิดขึ้นออกมา โอเคปะดังนั้น Machine Learning ไม่ใช่ว่าสร้าง Product แต่เป็นการสร้างสมองให้คอมพิวเตอร์ ให้มันคิดแทนเราได้ และก็สร้าง solution บางอย่างให้มันทำงานแทนเราได้ อันนี้คือลักษณะที่อาจารย์พยายามสื่อ ดังนั้นแบบรูปนี้ครับ จะมีทั้ง Data ที่เป็นตัว Training กับ Data ที่เป็นตัว Test ตัว Test ก็คือ Output ที่เราต้องการดูว่ามันจะทำนายได้หรือเปล่า เปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นความแม่นยำก็ได้ว่าเท่าไหร่ แล้วผลสุดท้ายมันจะได้โปรแกรมหรือโมเดลที่เราต้องการเกิดขึ้น แล้วไปใช้ในการโยนใส่ให้โปรแกรมต่างๆทำงานตามโมเดลที่เราออกแบบไว้ที่เป็นอัลกอริทึมที่มัน train ให้เรา get ปะพอใจไอเดียใช่ปะคือการสร้างสมอง ถ้าดูจากรูปนี้ครับ องค์ความรู้ของการเขียนโปรแกรมทั่วไป สิ่งที่เราต้องรู้คือ Data Structure ที่เราเรียนและที่เราชอบมากใช่ไหม มีทั้งแบบ linear กับ non linear พวก linear พวก array linked list stack queue tree หรือว่ากราฟ พวกนี้เคยเรียนหมดแล้วนะ หรือเชิงของอัลกอริทึมนะครับ พวก sorting searching recursion dynamic programming bit num หรือว่า math ต่างๆ พวกนี้ คืออัลกอริทึมที่เราเรียนในการทำให้เราเป็นโปรแกรมเมอร์ปกติได้ แต่ในปัจจุบันโปรแกรมเมอร์ปกติไม่พอ เพราะว่ามันยังสร้างความฉลาดให้ Product ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นใหญ่อยู่ มนุษย์ยังคุมสิ่งเหล่านั้นได้ มันคือ programming ปกติโอเคปะมันเลยเกิดศาสตร์ที่อาจารย์บอกว่าการศาสตร์ในการสร้างสมองให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้ด้วยตัวเอง อันนี้อาจารย์อุตส่าห์ไปรวบรวมมาเราดูอัลกอริทึมของ Machine Learning ครับ มีหลักๆประมาณ 12 หมวดด้วยกันเท่าที่จะสกัดได้ ชอบตัวไหนครับ สังเกตดูนะ โลกทางด้านซ้ายมือ คือที่เราเรียนมาหมดแล้ว คือการเขียน programming ทั่วไปที่ทำให้การเขียน programming ฉลาดมากขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นการสร้างสมอง เพราะมนุษย์เป็นคน manage มัน แต่อัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์หรือสถิติเหล่านี้ครับที่อาจารย์จำแนกมา 12 ตัวอย่างหมวด มันจะมีอัลกอริทึมในการชื่อแต่ละแบบนะครับ ในหลาย ๆ อันพวก regression algorithm นะครับ instance based algorithm regularization algorithm decision tree algorithm Bayesian algorithm clustering algorithm associate rule learning algorithm artificial neural network algorithm deep learning algorithm dimensionality reduction algorithm ensemble algorithm แล้วก็ algorithm อื่น ๆ นะฮะ other algorithms ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเรียกว่านะอัลกอริทึมของ Machine Learning ทั้งนั้นเลย ดังนั้น โจทย์ที่อาจารย์จะให้เราทำนะครับ ในการนำเสนอในครั้งถัดไปเนี่ยในการสร้างงานอัลกอริทึมของการรีวิวนะ เราต้องลองดูนะครับว่าโจทย์ที่เราจะไปหาหรือจะรีวิวอะครับ เขาใช้อัลกอริทึมอะไรของ Machine Learning ในการสร้างความฉลาดให้กับ Product ที่เขาสร้างขึ้น get ปะนี่คือโจทย์นะ ซึ่งศาสตร์ Machine Learning ใหญ่มาก แล้วมันมีเครื่องมือที่สามารถใช้ในการทำเยอะมาก ๆ ในที่นี้คืออัลกอริทึมนะครับ ซึ่งในการเรียนรู้ของวิชาเนี่ยเราอาจจะเรียนรู้ได้ไม่หมดหรอก เพราะว่าอาจจะได้แค่บางส่วนที่น่าสนใจที่ทำเป็นหลัก ๆ โอเคปะแต่ว่า cover ทั้งหมดจะอยู่ประมาณนี้ครับ